สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะคะ วันนี้ซาร่าพามาข้างนอกหลังบ้านนะ แล้วก็สวนนะคะ เนาะแล้วก็สวนหลังบ้านเนาะแล้วก็บรรยากาศดีนะ ตอนนี้อากาศดีนะคะ ตอนนี้มันมีรู้สึกลมเย็นๆใกล้เหมือนแบบ กลิ่นหนาวมันจะมานะเพื่อนๆกลิ่นหนาวมันจะเริ่มมาแล้วนะ วันนี้ซาร่าจะพาเพื่อนๆมาทำ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ นี่ผัดเปรี้ยวหวานมา เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเนาะ เอาละค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานเนาะ มีแตงกวา จากสวนเรานะ แล้วก็มะเขือเทศจากสวนเรา นะคะหัวหอมใหญ่ซื้ออะไรนี่ซื้อนะ นะคะ แล้วก็ แอน ซอสมะเขือเทศที่เราทำที่ลงคลิปไปเที่ยวที่แล้วเนาะนะคะ นี่ซอสมะเขือเทศเราทำเองนะ แล้วมะเขือเทศเราจากที่สวนนะคะ แล้วก็มีหมูมีตับ นะ มีผงนัวน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มซีอิ๊วขาวน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำมันหอยเนาะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยเนาะเพื่อนๆเนาะมาดูกันนะคะ เอาละค่ะเนาะ นี่เจียวกระเทียมแล้วนะ นี่เราก็ใส่ไปเลย นะคะ ตับกับหมูนะกระเทียม นะ ตับกับหมูนะคะ นี่ อันนี้หลังบ้านแล้วนะโอ้ยลมพัดเย็นสบายเลยนะโอ้ นี่ เดี๋ยวจะทำเสร็จแล้วจะให้เพื่อนๆดูสวนนะตอนนี้ก็โอเคสวยนะคะดอกไม้เขาเริ่มมาแล้วนะ ดอกไม้เขาเริ่มมาแล้วนะคะ ใส่กุ้งใส่หมูไปก่อนเลยนะ เอาละค่ะมาดูผัดกัน อันนี้ก็เหลืองแล้วนะ เหลืองแล้วนะคะ เราใส่นี่เลยนะ ใส่นี่เลย แล้วก็นี่ นะคะ นี่ นะคะ เราใส่ไปก่อนเลยนะคะอันแรกเนี่ย แล้วก็ตามด้วย สับปะรด นะคะ นี่ผัดเปรี้ยวหวานของเรานะคะ เราผัดให้มันอีกนิดนึงนะ เอาละ เราก็ใส่ไอ้นี่ไปเลยนะ น้ำมะเขือเทศ นะคะใส่หมดไปเลยเพราะเรามีเยอะเนาะ เพราะเรามีเยอะนะคะ ล้างน้ำมะเขือเทศหน่อยนึง ล้างน้ำมะเขือเทศหน่อยนะคะ ติดอยู่ก้นครกเสียดายค่ะ เนาะ ผัดเลย นี่ มะเขือเทศของเราเนี่ยไม่ได้ใส่แป้งนะ ที่บางที่เขาใส่แป้งนะคะให้มันข้นนะคะ เนาะ นี่ดูนะคะ แล้วก็ปรุงรสเลย ปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลผัดเปรี้ยวหวานนะต้องออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ นี่ แล้วก็ผงนัวหน่อยนึง แล้วก็พริกไทยหน่อยนึง น้ำมันหอย สัก4 หยด 5 หยด ซีอิ๊วขาว ไม่ใช่ค่ะ ฝาเขียวไม่ใช่ซีอิ๊วขาวเนาะ แล้วก็น้ำปลา เดี๋ยวเราใส่แตงกวาที่หลังนะเพื่อนๆ แตงกวาจะได้กรอบๆนะคะ นี่ซาร่าขอชิมก่อนนะ คือ ผัดเปรี้ยวหวาน เราต้องใส่น้ำส้มไปหน่อยนะ มันจะได้ออกเปรี้ยวนิดนึง ซอสมะเขือเทศเราเยอะดีจังเลย แซ่บแซ่บแซ่บ อร่อย เอานะคะ เราอร่อยแล้ว รสชาติอร่อยแล้ว เราใส่แตงกวา แตงกวาของเรานะ เราปลูกเองเนาะ พึ่งจ๋า เดี๋ยวเรารอก่อนนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเค เราเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ใส่ หอมไปเลยนะ นี่ เนาะ โอ้ ลม ลมจะลม นี่ นี่ เสร็จแล้วนะคะ นี่ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เนาะ อ่าฮะ นี่ของจากสวนเราด้วยนะ บางส่วนเนาะ เราใช้จานเก่าเนาะ จานเก่าของ ที่ใส่ผักมานะคะ พอดีเราอยู่สวนหลังบ้านเนาะ มาเสร็จแล้วตักเลย ตักเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วปิดไฟก่อนเลย นี่ ตักเลยนะตัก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  ซอสนี่ฉ่ำเลยนะ น่ากินจังเลย นี่ ผัดเปรี้ยวหวานของเรานะ คิดถึงพ่อสามีเลยนะ พ่อสามีชอบนะ ชอบกินผัดเปรี้ยวหวาน เขาบอกซาร่าทำอร่อยเนาะ โอ้เต็มจานเลยนะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ดูกันนะคะ เสร็จแล้วเอ่ยเสร็จแล้วนะคะ เอาละค่ะ ดูผัดเปรี้ยวหวานแล้วเนาะ นะคะนี่ น่ากินไหมเอ่ย นี่น่ากินไหมเอ่ย หูยอร่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ นั้นเดี๋ยวซาร่าพาเพื่อนๆดู สวนตอนนี้เนาะสวนที่บ้านเราเนาะเป็นยังไงนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เอาละค่ะ ดูสวนเรา ที่บ้านเราเนาะ นี่ตอนนี้มีดอกไม้เยอะเลยนะคะ นี่ ดอกไม้เยอะเลยนี่ เห็นไหมคะ นี่ดอกสีม่วงนะโอ้โห นี่สวยไหมคะเนาะ สวยไหมคะ ดูดิวัชพืชเต็มเลยเพื่อนๆดูสินี่โอ้ย เนาะ นะ นี่สวนเรานะ นี่ เมื่อกี้ที่เรานั่งผัดนะตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ที่เรานั่งผัดนะ คะ นี่ต้นคาเรนเยียปีหน้าเขาต้องมีดอกนะ นี่ดอกไม้ ดอกไม้จ้ะดอกไม้ อันนี้ก็เริ่มนะเริ่มจะมาแล้วนะผึ้งมาเต็มเลยนะคะ นี่ดอกเล็กๆน้อยๆเต็มเลยสวยไหมเอ่ย ไป ซาร่าขอฝากซาร่าเยอรมันทีนะคะ เนาะ กดไลค์กดติดตามให้ซาร่าทีนะคะนะ ซาร่าขอฝากผัดเปรี้ยวหวานทีนะคะเนาะไปลองทำดูนะสูตรนี้อร่อยนะอร่อยอีกแล้ว นะคะ นั้นซาร่าขอไปก่อนนะฝากติดตามซาร่าทีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ